แล้วก็อนุโลมก็มีใช้เงินปกติเนาะโดยปกติเวลาไปเจิมบาทเจิมรถเจิมอะไรก็ลงไปใส่
เอ๊ะ ทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยวะ
แค่นี้ โอ้ ถ้าถามผมนะถ้าตราบใดมันไม่ได้มีมาในเรื่องของการเรียกเงินเรียกทองเรียกสตางค์อันสูงค่าจนเกินไปเนี่ยถ้าทำเพื่ออนุเคราะห์ศรัทธาทำเพื่อ
นี่นะเราจะมีวิธีการเอาเส้นเมาออกนะ
ผมก็น้อยใจหยวนให้นะ
ที่เรียกว่าเส้นเมานะกินไม่ได้นะแบบนี้นะครับ นี่นะ
มันจะไม่โอเคอย่างเดียวก็คือพอ นักหน้าทองที่
เทคนิคการทำต้องผู้ชำนาญเท่านั้นนะครับ
กับการทำสปาของอังกฤษทำมาส
นี่เป็นแมงดาถ้วยนะ
เต็มหน้า คือคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่มันเป็นกระแสมาเรื่องนี้เพราะ
ร้านยำชลบุรีร้านไหนก็ใช้ตัวนี้กันนะครับ
การทำเต็มหน้า
นี่ก็จะงัดไข่ออกมานะ
มันไม่ใช่หน้าทอง
โอ้โหตัวนี้ไข่ยังแน่นเลยนะนี่นะ นะแล้วมันจะมีเส้นเมานะดูวิธีการงัดเส้นเมานะ นี่นะตรงกลางนี่เลยนะเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับเส้นเมานี่
นะโมพุทธายะ อุ้ยแล้วนะก็ถ้าอุ้ยคุณจะอุ้ยก็อุ้ยได้แต่คือให้ทราบไว้ว่าคาถาเขาเป็นอย่างนั้นแต่นี้ว่า อาจารย์แต่ละคนบางรูปก็อาจจะสั้นๆหน่อยอาจารย์เอาแบบสั้นๆพระบางรูปท่านอาจจะเอายาวๆแต่ละวัดทำไม่เหมือนกันนะ
เรามาดูนะ นี่ต้มกันสดใหม่นะ
นายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งไปทำที่เชียงใหม่
งัดไข่ ไข่แต่ละตัวนะแน่นๆนะไม่แพ้ไข่
ทำที่อะไร
แมงดาทะเลเลยนะ
ดังอยู่พระศรีดอนมูลโภชนา
นี่จะเป็นแมงดาถ้วยนะที่ขายกันทั่วไปนะครับ
ก็จะแบบแห่งเดียวที่ดังๆก็ที่ อยุธยา วัดป้อมรามัยอย่างนี้
กินได้นะแมงดานี่กินได้นะครับ
มันไม่เหมือนกันแต่ก็ยัง ถ้าในมุมอาจารย์คือแบบนี้โอเคแต่ถ้าแค่นี้แล้วมีการให้โอวาทเมื่อกี้เนี้ย
นี่นะ
สั้นๆให้ชี้ว่าไอ้ที่ทำเพื่ออย่างนี้
จะเป็นไข่อย่างนี้เลยนะครับ
อาจารย์จะแย้งอ่ะเอาก็ถ้าจะแย้งก็จะแย้งว่าถ้าเผื่อท่านบอกโอ้ยทำรวยๆปังๆเฮงๆอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ผมไม่ได้ ไหว้องค์คาถา ติดไปอย่างนั้นไอ้อย่างเนี้ย
วันนี้พามาดูนะไขปริศนานะว่า แมงดาถ้วยกินได้ไม่ได้นะแมงดาจะมี หลายชนิดมี2ชนิดนะเป็นแมงดาถ้วย แล้วก็แมงดาจานนะอันนี้จะเป็นแมงดาถ้วยนะอันนี้จะเป็นเส้นเมานะตรงนี้ของเขาจะกินไม่ได้นะครับ กินไป เมานะครับไม่ถึงกับตายนะแมงดาพวกนี้นะ แต่แมงดาที่มีข่าวว่ากินแล้วตายนะ จะเป็นพวกแมงดาเหลานะเราสังเกตง่ายๆนะแมงดาเหลานี่ตัวจะมีขนนะ ตาจะสีแดงๆนะเป็นสีไฟเลยนะครับ แต่แมงดาถ้วยอันนี้ตาจะสีดำนะเดี๋ยวคว่ำให้ดูนะ นี่นะแบบนี้นะ นี่ตาจะดำนะนี่นะนี่นะ ตาดำนะแต่ถ้าเป็นแมงดาเหลานะ ตาเขาจะแดงนะครับกินไม่ได้เลยนะตัวนั้นกินเข้าไป ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลครับตายสถานเดียวนะ แต่แมงดาอันนี้เขาจะคัดมาเรียบร้อยนะเป็นแมงดาถ้วยนะปกตินะ แมงดาจานก็เหมือนกันนะ ถ้าเจอแมงดาจานเป็นเหลาก็ตายเหมือนกันนะ แมงดาจานตัวใหญ่นะถ้าเป็นเหลาก็จะตายเหมือนกันนั่นเองนะ นี่เรา นี่ทำส่งนะ นี่เป็น นี่นะ วันนี้มีออเดอร์เข้ามา50ตัวนะ นี่ทำส่งลูกค้านะร้านยำชลบุรีหลายร้านนะครับ จะใช้แมงดาตัวนี้นะนี่นะแบบนี้นะเส้นเมานะนี่นะ กินไม่ได้นะ ถึงจะกินไปก็ ไม่ถึงกับตายนะแมงดาพวกนี้นะมันแค่จะออกเมาๆนะ นี่นะโอ้โหไข่แน่นเป็นแผ่นนะนี่นะตัวนี้นะกินไม่ได้นะครับ นี่นะนี่นะเดี๋ยวจะตัดทิ้งนะ มีแค่จุดเดียวนะนี่นะ ใครคิดจะทำกินเองก็ไปทำได้นะแบบนี้นะ แต่ต้องมีความเชี่ยวชาญนะระมัดระวังหน่อยนะครับ วันนี้เราพามาไขปริศนานะนี่นะตัวนี้นะตัวนี้นะกินไม่ได้นะเปิดก่อนครับเปิดก่อน นี่นะห้ามกินนะนี่นะ จะเป็นเส้นเมานะ นี่นะ วันนี้มีออเดอร์เข้ามา50ตัวนะ พอดีเห็นเขานั่งทำนะผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะ ต้องผู้เชี่ยวชาญนะทำ รับรองไม่เป็นอันตรายนะครับ
จริงๆวิธีที่เราคิด สิ่งแรกเรา หยุดการกระทำที่เขากำลังกล่าวถึงกันอยู่ ก็เปลี่ยนมา
นะโอ้ยไข่อะ
แล้วก็อาบพรมน้ำมนต์เพื่อให้เป็นขวัญและกำลัง
นะ ถ้าใครกินแล้วจะหลงไหลเลยนะไข่แมงดาถ้วยนะอร่อยมากครับมันจะออกนุ่มมันนะ
ตัดปัญหาของกระแสสังคมต่างๆในเมื่อสังคมมองว่าการกระทำเหล่านี้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นที่พึ่งทางกำลังใจให้กับผู้คน อาตมาก็ นึกถึง ตอนที่พระพุทธเจ้าไปเจอกับ
กินได้นะแต่อยู่ในความ
ท่านหยุดหรือยัง
ชำนาญนะต้องทำเป็นนะครับ
ช่วยเหลือแล้วก็
นี่นะเป็นเส้นเมาของเขานะนี่นะนี่นะ ถ้ากินเข้าไปนี่เมาเลยนะครับ ไม่ถึงกับตายนะแมงดานี่นะ อย่างที่บอกนะถ้าเป็นเหลานี่รับประกันได้ ตายแน่นอนครับ
เหมือนเป็นการถูกวิธี ใช่
ใช่ สิ่งหนึ่งครับที่ คือถ้าอยากทำให้เป็นที่เป็นที่ปฏิบัติธรรมซึ่งผมชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้วผมว่าถ้าหากไม่นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมต่อไปอาจจะยังไม่มีอย่างนี้ก็ได้
อาจารย์
โอ้โหไข่ตัวนี้นะเป็นแผ่นเลยนะ
ท่านอีกแล้วฮะ ก็คือถ้าถามถ้าฟังแค่คุณไก่อย่างเงี้ยผมก็ไม่มีปัญหานะแต่เมื่อกี้ ท่านอ้างถึงเรื่องคำสั่ง24 67เจ้าคณะ
นะ
200เจ้าคณะ2เจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนน่ะยังร่วมกันทำกันอยู่เลยพศก็ยังทำ
อยากกินแมงดาถ้วยยังไง ให้ปลอดภัย ต้องดูที่คลิปนี้เลยครับ
ถ้าไปก็ต้องไปทั้งหมดจะบังคับ
มาดูไข่ดูไข่
467ก็ต้องบังคับให้ไปทำกันทั้งหมดไม่ใช่จะมาบังคับใช้แต่พระตัวเล็กๆนะพระตัวใหญ่ๆที่ประชุมอยู่ในมสไม่ได้ห้ามเขา
พระตัวใหญ่ๆก็ยังทำอยู่
ยังทำ
โอ้โหแรงเอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยววันนี้ในรายการเราเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตคุยกันต่อในโหนกระแสออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวในโหนกระแสออนไลน์มีพระพยอมมาด้วยนะคุณผู้ชม คงจะแสบๆคันๆกันน่าดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพระพยอมจะว่ายังไงช่วงนี้อาจารย์ขอบคุณสนับสนุนรายการแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญในช่วงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อในออนไลน์นะครับ
โอ้โหไข่นะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
แน่นๆเลยนะครับ
ขอบคุณสนับสนุนรายการครับ
เอาละครับวันนี้พบกับพี่หมูพี่หยกนะครับ
นี่ก็จะเป็นแมงดาทะเลเหมือนกันนะแต่เป็นสายพันธุ์แมงดาถ้วยนะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์แมงดาจานนะซึ่งจะตัวใหญ่ๆนะแมงดาจาน
ไม่ใช่ว่าอยากมีคนมาทักว่าเฮ้ยตอนที่อายุน้อยกว่านี้
แล้วก็มีแบบเฮลานะ เฮลาเขาจะเป็นแมงดาจำพวกนี้แหละครับแต่เขาจะ กลายพันธุ์นะ เป็นเฮลานะกินไม่ได้นะ
นะครับของครอบครัวตอนเช้า
ที่ออกข่าวกันว่าตายตายนะคือแมงดาเฮลานะครับ
บอกว่าพ่อ
ตาจะแดงนะสังเกตที่ตาได้เลยนะครับ
ตีนกาก็เป็นริ้วเลยใต้ตาก็เป็น
ถ้าตาดำนี่ปลอดภัยครับแล้วก็ลักษณะตัวจะมีขนนะ
สาวบอกว่าหนูกับแม่
FC อย่าไปกินนะครับ
พ่อลองใช้ดูนะ
นะ ทำกัน
และใช้ง่ายครับเช้าก่อนนอนช่วงแรกที่ใช้ทาก่อนนอนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยล้างหน้าเรารู้สึกเลยว่า ตอนเช้า
มาดูตัวนี้ตัวสุดท้ายนะ โอ้โหไข่ นะ
ทำรสดีนะ
นะโอ้โหนี่นะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะสรรหา คลิปดีๆสนุกสนุกมาให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับขอบคุณครับ